สวัสดีครับ ลุงป้า พี่น้อง FC ทุกท่านที่อยู่ภาคเหนือ ที่อยู่ภาคต่างแดน ที่อยู่ภาคกลาง ที่อยู่ภาคใต้ ที่อยู่ภาคอีสาน และพี่น้อง สปป.ลาวนะครับผม ทานข้าวด้วยกันนะครับผม นี่ปลาโอทอดนะครับผม แล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับผม ผัดเผ็ดปลาดุก ขอบคุณมากเลยครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ Nao Channel นะครับผม ขอให้ลุงป้า พี่น้อง FC กับครอบครัวสุขภาพแข็งแรง ตัวผมสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง คิดการสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนา เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ภยันอันตรายทั้งใดๆ ทั้งปวง ขอให้เฮงๆ รวยๆ กันทุกท่าน ขอให้บุญรักษา เทวดาปกป้อง พระคุ้มครองลุงป้ากับครอบครัว พี่น้อง FC กับครอบครัว และตัวผมกับครอบครัวด้วยเทอญ สาธุ Nao Channel กราบขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับผม